สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปกปาย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะอ่ะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดอยู่ที่ลานพ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดจะพา เอฟ ซี มาดูโอ้โห พลุครับ เอฟ ซี ครับอ่ะเขาจะจุดพลุกันวันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมมาอ่าตรวจตราดูซะก่อนว่าพลุจะจุดกี่ลูกเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไปชมไปดูบรรยากาศกันครับ เอฟ ซี ไปกันเลย โอ้โห เอฟ ซี ครับ อือหือ อันนี้คือพลุนะครับนี่ หนึ่ง สอง อ่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ๋อเป็นสิบลูกเลยครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้จะจุดพลุนะครับนี่ อือหือ นี่นะครับกำลังวางจุดอยู่ตัวนี้นะ อ่า สีสีดำนี่ก็ใช่นะ อ่า สีออกสีฟ้านี่พ่อ พี วี ซี นี่ก็ใช่นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ปักไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเพิ่นจะจุดแบบไหนเนาะ อาจจะใช้อ่าแบตเตอรี่ก็ได้เนาะ อันนี้ผมก็อยู่ที่ลานพ่อปู่ปาริจิตอยู่ข้างหน้า ติดถนนใหญ่เลยนะครับเนาะ นี่ อันนี้ก็หน่วยรักษาความปลอดภัยอพปลเนาะ โอ้ เมื่อคืนนี้ก็มา วันนี้ก็มานะครับเนาะ รักษาความปลอดภัย สองสาม วันเลยเนาะ อ่า นี่ครับ อือหือ ดูครับ แสงสีเสียงครับ เอฟ ซี ครับอ๋อสวยมากๆนะครับเนาะ อ่า ผมอยู่ข้างหน้าตอนนี้เนาะ อ่า นี่ครับ บรรยากาศนะครับเนาะ อยู่ข้างหน้า นี่นะครับ อือหือ มาจากอุดรธานีครับเพิ่นมาจากอุดรธานี จุด จุดจะลังจะจุดพลุนี่ อีกสักครู่ครับนี่ มีหนึ่ง มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จักลูกครับนี่ สิบห้าลูก โอ้ สิบห้าลูกครับ เอฟ ซี ครับ นี่ทั้งหมดมีสิบห้าลูก มีลูกใหญ่ลูกเล็กเนาะ นี่นะครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ นี่พลุนี่ครับนะ อ่า ไม่รู้ว่าจะจุดแบบไหน หรือจะจุดใส่แบตเตอรี่หรือเปล่าเนาะ อ่านี่ครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าพลุจะสวยขนาดไหน จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเนาะ อ่า ก็จะขึ้นสู่ท้องฟ้าเนาะ โอ้โห เดี๋ยวรออีกสักครู่ ผมจะยืนถ่ายตรงนี้ให้ เอฟ ซี ดู ว่าจะสวยขนาดไหน จะเสียงดังกระหึ่มขนาดไหนนะครับ เอฟ ซี เนาะ งานนี้ยิ่งใหญ่มากครับ เอฟ ซี ครับ ครับ อยู่ตรงนี้แสงสีเสียงเนาะ พูดอ่ะ อือหือ หยิบจับ
ไปถ่ายรูปว่าผู้ไปถ่ายตัวนู้นแล้วมันจะเห็น
อะไรครับ
ถ่ายรูปเอาผู้นี่ไปถ่ายอยู่พุ่นอยู่นี่มันใกล้เกิน
โอ้ มันจะมองไม่เห็นป่ะครับ
มันจะมองไม่เห็น
อ๋อ มันเห็น มันต้องเหงือหนาขึ้นจังซี่
มันดีเห็นมันอย่างงั้น
เออมันจะแงนหนาขึ้นจังซี่ว่าถอนบ่เห็น เขาต้องไปถ่ายไกลๆนั่นวะ
เออถ่ายมาจากไกลๆมันยังดูสวย
อ๋อ ครับ เอาจุดนี่แบบไหนเขาใส่แบตเตอรี่บ่แล้วเขาเอา
บ่ไฟ
ฮะ
ไฟใส่ไฟนี่ล่ะ
เอา
ไฟจุดไฟ
ไฟจุดใส่ไม้นี่บ่
แม่น
แล้วเอาไปแง่ใส่นี่บ่เอา
แม่น
บ้านข่อยอันที่เขาจุพลุแบบนี้ที่เขาใส่สายไฟแล้วใส่แบตเตอรี่กดจุบรถนะ
พวกนึงก็เขาก็ใส่จังซั่นพวกงานใหญ่ๆพวกนี้หยังอะ
โอ้งานใหญ่เขาจะใส่แบบนั้นพลุใหญ่นะใส่แบตเตอรี่
เออ ผู้มันมันต้องอยู่กับสถานที่ผู้ต้องเอาจุ่มกันไว้
ฮะ
ผู้นี่ต้องเอาต้องเอาลง
เออเออข่อยเห็นอยู่บ้านข่อยไหมเขาเจ้าจะจุ่มใส่กันหลายๆนี่อยู่กุลคำเนี่ย
เออบ้าน อำเภอไหนบ้าน ฮะ
เขาจุดอยู่กุลคำนี่นี่อยู่บ้านข่อยอยู่นี่
ใกล้ๆเนี่ย
แม่น
ไกลๆนะเออมีทางอยู่ติแถวนี้
แม่นพลุลูกใหญ่เขาสิจุดใส่แบตเตอรี่เขาสิจุ่มใส่กันเลย
เออ เออมันมันมันบ่
ขึ้นอยู่บักสาวสามนาทีบ่ได้
มันมันบ่งาม
ฮะ
มันก็ต้องหลายอีหลีมันยังเป็นได้เฮ็ดจังซั่น
หลายแล้วเนาะ
เออ
เป็นแสนพุ่นแล้ว
ราคาเป็นแสนหมดแล้ว
แม่นเป็นแสนครับ
เออ
อืมอันนี้หลายไปไหนครับเดี๋ยวเพิ่นเอามาเนี่ย
หมื่นเดียวนึง
ฮะ
หมื่นเดียวนึง
หมื่นหนึ่ง
แม่
โอ้มันเป็นผู้แบบว่าเอ่อภูมิปัญญาเฮาเฮ็ดเอาเนี่ยเฮาจิ้มใส่นี่มันบ่
น้องก็ยิ่งขึ้นจะลูกจะเอาร่วมกันก็ได้แต่มันมันบ่ดูบ่งาม
โอ
เขาก็คอยยิ่งขึ้นไปทีละลูก
้ อันนี้ว่ายังไงคือจุดเอาไม้แง่ใส่ปุ๊บแล้วก็ซุ่มขึ้นบาดเดียวนี่บ่
ตุ้มแล้วก็จังตุ้ม
แตกตุ้มแล้วก็แล้วแล้วก็ไปแง่อีกแง่อีก
เออนั่นแหละมันออกเป็น
เฮาเอาเฮาเอาไดแง่ครับ
ไฟตัวนี้ล่ะมันไฟ
ใส่อันไฟแช็กเข้าไปใกล้ๆจุดเอาจังซี่บ่
เนาะนี่ไฟต่อใช่ไหม
โอ้ไฟต่อใส่ไม้
อืม
อ่าจุดเข้าไปแง่จังซี่ล่ะ
อืม
โอ้โหเฮ็ดเอาเลยบ่เฮาใส่ไฮดรอลิกอัดบ่หรือจังได
บ่บ่บ่มันบ่ได้ใส่มันบ่อัดแน่นเด้มันเป็นดินเคมีของมันเฮา
โอ้เป็นดินเคมีของมันอัดเนี่ยแล้วมันสิตุ่มเลยเนาะ
มันบ่ได้อัดเอาเลี้ยงเม็ดมัน
มันบ่ได้อัดมันบ่คือบั้งไฟแม่นบ่
เออมันมันสิเลี้ยงเม็ดนี่มันสิเลี้ยงเม็ดสีนี่
เออ โอ
เม็ดสีสิ้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกัน
เออๆสิบห้าลูกว่าไงคือปล่อยเฮาปล่อยขึ้นแต่ละบั้งมาเถาะ
แม่
ตุ้มขึ้นไปแตกแล้วก็เอาไปแง่อีกตุ้มแล้วก็เอาไม้ไปแง่อีกโอ้อ่ะเดี๋ยวรอดูครับ เอฟ ซี ครับว่าจะสวยขนาดไหนเนาะอ่าเพิ่นบอกผมว่าอย่าให้ถ่ายใกล้ๆบ่แม่นย่ามันแตกเด้มันย่ามันบ่งามมันสิเงยหน้าขึ้นจังซี่นะ
เออมันใกล้ใกล้แล้วมันสิบ่ทันก็สิ
ซุ่ม ขึ้นเออมัน มันมันสิบ่ทัน
แม่น
มันจะบ่สวยอย่างน้อยๆก็เบิ่งไกลพุ่นน่ะจักยี่สิบ สามสิบเมตรพุ่นแล้วเนาะ
พุ่นแล้วอยู่หลังก็ล้ำไปพุ่นทางดี
เออ โอ้บอกที่เพิ่นลุงพลเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ข้างในพุ่นล่ะ
เออ
มันจังสิมองเห็นเนาะ
เออ
โอ้โหมาจากอุดรธานี
มัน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 บ่อยู่ต่ำนี่ปึ๊ด
ฮะ
มันสิปึ๊ดขึ้นไปนี่มันเห็นแต่ไฟลิบหลีลิบหลีขึ้นไปมันจังสิ
คือบั้งไฟพญานาคนี่บ่ไฟนี้ขึ้นไปแล้วไปตุ้มนั่นเทิงนี่บ่
มัน เออไฟแดงนิ่งๆไปเดี๋ยวมันจังไปตึมจัง้บานออก
โอ เออเออมันจังสิสิบานออก
แม่น
สีเขียวสีส้มสีชมพูสีฟ้าแล้วแต่เฮาเลือกเอาบ่หรือจังไดหรือมันเป็นชุด
แม่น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 
โอ้มันมีเป็นชุดครับ เอฟ ซี ครับโอ้งบ หนึ่งหมื่น บาทป๊าดหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งได้ตั้งสิบห้าลูกบ่แพงเด้นี่
บ่
เออบ่แพง
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ใกล้บ้านให้หลายกว่านี้
ฮะ
ถ้าอยู่ใกล้ใกล้บ้านให้หลายกว่านี้
หมื่นหนึ่งจะให้หลายกว่านี้ป๊าดดิโด
แม่น นี่บัวคาน้ำมูกน้ำมันหน่อย
เออถ้าแม่นหมื่นหนึ่งถ้าแม่นอยู่ใกล้บ้านเจ้าเดี๋ยวฮอดซาวลูกบ่เนี่ย
ก็สิพุ่นแล้ว
โอ้
กันอยู่แถวบ้านไม่ได้เสียค่าน้ำมันมันนี่ทางร้อยกิโลไปนะ
อยู่ โอ้
อืมทางเป็นร้อย
หนึ่งหมื่นบาทเนาะแต่ถ้าเป็นพลุใหญ่ที่ข่อยว่าเอาแบตเตอรี่ชาร์จเนี่ยหลักแสนแบบน่ะ
เออมีมีคือกัน
อืม โอ้ของเจ้าก็มีคือกัน
มีเมิด
มันมีหลายราคา
มีเมิด
อืม
แต่ก่อนนี่วันที่หาท่านว่าเนี่ยเขาจะปีละห้าหมื่น
เออ
สำหรับแต่ละอบต
แต่ละอบต
ครับ
โอ
อบตพวก้เทศบาลเนี่ยเขาจะจ้างเขาไปเลยปีละ
อ่าอ่าอ่าโอ้ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ไอ้มันมี standard ว่าเถอะหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นหลักถึงหลักแสนเนี่ย
แม่นเมิดงานกฐินปีนี้ก็รับงานละหมื่นหางาน
โอ้งานละหมื่นหางาน
ก็มีพวกตะล่อนตะไลผู้เสียงผู้หยัง
อยู่อุดร โอ้บ่แม่นว่าเจ้าเฮ็ดแต่ผู้แต่ไรก็เฮ็ด
เฮ็ดหมดทุกอย่าง
อีหยังก็อย่าว่าได้เป็นเกี่ยวขึ้นทั้งฟ้าชูนี่รับเบิด
แม่นรับ้
โอ เออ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 
อาชีพถือว่าเป็นอาชีพ
เขาเป็นอาชีพเนาะอืมผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกว่าพลุนี่เขาเฮ็ดจังไดมันเป็นสีแต่ละสีเขาเลือกเอาเขาสมเอา
เลือกเอา
โอ้เฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ครับ
สิบกว่าปีล่ะ
สิบกว่าปีล่ะ
เป็นเศร้าหรอทำไหนบุหรอเศร้า
อืมมีอยู่บ่เวลาเอาไฟแช็กจุดใส่แล้วไม่ไปเดใส่แล้วมันบ่ขึ้นซุ่มจังซี่
บ่บ่
บ่บ่บ่มีแตกมันบ่มันบ่คือบั้งไฟมันบ่
แม่น
โอ้มันไม่เหมือนบั้งไฟครับ เอฟ ซี ครับจุดยังไงมันก็ไม่แตกเนาะเออ
แต่ก็
ฮะ
ก็ก็เคย
เคยเคยแตกบ่
บ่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 พอ
บ่อันตรายเนาะ
บ่พอ
โอ้แต่ว่าผมเห็นอันราคาหลักแสนเขาจะสิเป็นคือบั้งเหล็กนี่ไหมเป็นทอเหล็ก
แม่นอยู่หันก็มีบางกระบอกห้านิ้วหกนิ้ว
เออจะเป็นทอเหล็ก อ๋อเป็นเหล็กจังไหนก็มี
บ่เด้ส่วนมากเป็น พี วี ซี เป็นไฟเบอร์
โอ้ พี วี ซี นี่เฮาเฮาจุดแล้วก็เฮาถิ่มเลยบ่หรือเฮาเอาเอาเอามือกลับยัดใหม่
บ่แล้ว ก็ใช้อยู่เป็นสิบปีเท่าปีแล้ว
โอ้อันเดียวนี่ล่ะ
แม่น
อืมๆว่าง่ายๆคือเฮาจุดขึ้นไปแล้วมันซุ่มขึ้นไปแล้วเฮาก็เก็บไปใส่อันใหม่ได้
แม่น เก็บไปไว้แต่ใช้แต่รุ่น
อ๋อมันบ่แม่นว่าสิแตกข้างมันซุ่มขึ้นไปเนาะอ่านี่ครับ เอฟ ซี วันนี้ผมก็มาอ่าถามรายละเอียดอ่าซอคักซอแน่ย่าน เอฟ ซี เพิ่นบ่เข้าใจนะว่าผู้เฮ็ดจังไดจุดจักบั้งเนาะอ่ามีทั้งหมดอ่าสิบห้าลูกเนาะอ่าป๊าดหมื่นหนึ่งได้ตั้งสิบห้าลูกเพิ่นว่าถ้าอยู่ใกล้บ้านเพิ่นนี่เพิ่นให้เป็นเศร้าเพิ่นว่า <laughs> เอ้าอยู่ในอุดรเลยบ่ครับถ้า เอฟ ซี เพิ่นอยากติดต่อจะไปจุดอีกเด้อเบอร์ใดครับ
อยู่อำเภอหนองแสง
อำเภอหนองแสง
เออ
อืมใช่ล่ะเอาเลขบัญชีมาให้ข่อยนะโอ้ยบ่แม่นแล้วเนาะนามบัตรเด้อใส่จุดนี่มันต้องเลือกงานจุดบ่หรือจังได
บ่ครับบ่บ่
โอ้
จุดได้ทั่วไปก็แล้วแต่เจ้าภาพ
จุดได้ จุดได้ทั่วไปแล้วแต่เจ้าภาพโอ้โหเกิดว่ามื้ออื่นมื้ออื่นมื้อฮื้อเดือนหน้าก็ถึงลอตเตอรี่แล้ววันที่นึงก็ติดต่อได้เลยนี่เนาะ
ได้ครับ
โอ้ซื้อไปจุดถึงลอตเตอรี่ <laughs> บ่ว่าสิเป็นงานเสาลงหลุมงานบวช
ทุกอย่าง
ได้ทุกงานครับจุดพลุนี่ป๊าดเดี๋ยวผมสิถาเบิ่งว่ามันจะสวยขนาดไหนผมเคยเห็นแต่อันใหญ่ๆอันนี้น้อยนี่ก็สิสวยคือกันครับเดี๋ยวถาเบิ่งอีกบ่โดนครับไม่เกินอีกสามสิบหรือหนึ่งชั่วโมงเนาะอ่าเดี๋ยวรอ standby อยู่ตอนนี้นะอืมเพิ่นใส่ไม้ครับนี่ เอฟ ซี ครับนี่อ่าใช้ไม้นี่อ่าตัวไม้จุดเฮาหยังใส่ทั้งหัวมันนี่ครับนี่
น้ำมันซื่อๆนั่นล่ะเออธรรมดามันถึง้มีหลอดสี
น้ำมันเนาะ โอ ฮะ
หลอดมันสิมีหลอดไฟ
มันสิเป็นหลอดแบบไหนเอาให้ผมเบิ่งแหน่เพื่อ เอฟ ซี เขาอยากเห็นใส่โอ้ ใช่ครับ อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
โอ้มันจะเป็นหลอดสี โอ้โอ้ยอันนี้โอ้ธูปเนาะขอนึกว่าบังไฟที่ต่ำบ้านข่อยก็มีด้วยนั่นสิ โอ้อันนี้อันนี้มันคืออะไรครับนี่
นี่หลอดหลอดตัว
หลอด
แต่มันมันนั่นนั่นมันสิบ่แล้วมันสิบ่ทันมันสิหมดก่อน
โอ้
อืมมันสิเป็นนี่นี่ทรงพระเจริญเขาเบิ่งในทีวี
เออเออเออ
นี่จุดตัวนี้เราไปเลี้ยงเลี้ยงกันไว้เห็นมันเป็นตัวลงถึงเขาจุดพึบทีเดียวมันสิติดไฟขึ้นเป็นทรงพระเจริญ
เออ โอ้อันนี้นะ
นี่ละหลอดตัวนี้ละ
หลอดตัวนี้เห็นบ่ที่ว่าขึ้นมันเป็น
เออนี่นี่นี่ละพวกเจ้าว่าเห็นน้ำทีวี
เออ
ทรงพระเจริญแต่สมัย
ทรงพระเจริญนะ
สมัยลอกเก่าเขาเจ้าสิจัดดู
โอ้ เออเออเออมันเป็นไฟแม่นบ่
เป็นไฟเขาจุดไฟ
อ่า
มันจะเป็นสีแดงสีสีแดงสีเขียวกันได้
เป็นสีแดง สีแดงสีเขียวก็ได้เนาะโอ้โหข่อยหาก็เคยเห็นเนาะ มาจากอุดรธานีเนาะหาผมก็ได้
อำเภอหนองแสง
อำเภอ
อำเภอหนองแสง
อำเภอหนองแสงนะครับนะ เอฟ ซี นี่นี่ผมได้นามบัตร นามบัตรเรียบร้อยแล้วครับนะ
ปีหนึ่งไป
อ่าผมได้นามบัตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับนี่
รัตนวาปี
เอฟ ซี ครับ
หาหมื่น
ฮะ
หาหมื่นไปรัตนวาปีงานพระเจ้ารวยยางปีหนึ่งยางไปละค่า
เอาอย่างเป็นราคากับสลองจุดพลุ
บุญบุญ
บุญ
บุญประจำปี
บุญประจำปี
ไปบวงสรวงปู่ไว้ว่าปู่เอ้ยคันคันลูกหลานได้ขายยางได้เท่านั้นเท่านี้มือบุญนี่สิจูดผู้ถวายปู่
เออ ครับ สิจุดพลุถวายปู่
ห้าลูก
เออ
สิบลูกก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่เจ้าภาพ
อ๋อครับบัดนี้ยางเป็นราคาจุดหาหมื่นเลย
ครับ
ปาดโทโอ้
มันหลายคนร่วมกัน
โอ้เขาเจ้าโฮมกันวะเถอะ
โฮมกันผู้ใหญ่บ้านก็ขึ้นเวทีหมอลำประกาศครอบครัวนั่นครอบครัวนี่จุดลูกผู้ถวายปู่เท่านั้นลูก
โอ้ ครับ เออ ครับ
เท่านี้ลูกก็ว่าไป
โอ้ อ่าอ่าอ่าโอเคครับผมอ่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวรอดูพลุเนาะอ่าตามที่ผมได้สอบถามอ่าอ่าคุณตาที่ทำพลุมาจุดอยู่ที่อ่าวังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชหรือนาลุงพลเนาะอ่าอยู่ฝั่งอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะอ่าอยู่ฝั่งหนึ่งอ่างานลุงพลจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของผมแต่ว่าพลุนี่อยู่ฝั่งขวามือเนาะอ่านี่ครับปุระเป็นบังเป็นบังอยู่ครับเนาะ เอฟ ซี อ้าวผมก็ได้ลงพื้นที่มาสอบถามให้ เอฟ ซี ดูหายสงสัยว่าวันนี้จะมีพลุจุดหรือเปล่าเนาะอ่านี่ครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวรอติดตาม อี พี ตอนต่อไปว่าพลุจะสวยขนาดไหนครับผมสวัสดีครับ